สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Wrap โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซีมิโก้เป็นผู้ดำเนินรายการ โดยเราจะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 กุมภาพันธ์ ซึ่งก็เป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยกลับมาปิดผสมนะครับท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดจากที่รัสเซียบุกโจมตียูเครนโดยดัชนี S&P 500 ของสหรัฐเนี่ยที่ช่วงต้นสัปดาห์ปรับตัวลง แต่ก็สามารถฟื้นตัวจากข่าวการคาดหวังการเจรจาของทั้งสองฝ่ายนะครับจนมาปิดบวกในวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์นะครับที่ระดับ 4,384.65 จุด เพิ่มขึ้น 0.82% นะครับก็นำโดยหุ้น Microsoft Google Chevron แล้วก็ Nvidia นะครับส่วนหุ้นใหญ่ที่ถูกเป็นถ่วงดัชนีเนี่ยก็จะเป็น Tesla Apple แล้วก็ Home Depot นะครับสำหรับดัชนีห้างเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าปรับตัวลงแรงมากนะครับถึงขนาด 6.41% นะครับมาปิดที่ระดับ 22,767.18 จุดนะครับก็นำโดยหุ้น Alibaba Tencent AIA แล้วก็หมุยฉวนนะครับจากข่าวสถานการณ์ความตึงเครียดรัสเซียยูเครนเช่นกัน คราวนี้แล้วก็เข้าสู่ช่วงพอดแคสต์นะครับซึ่งก็สัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีหุ้นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV ของจีนเนี่ยเข้ามาซื้อขายที่ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับนั่นก็คือ NIO นะครับโดยเป็นการทำ secondary listing นะครับจากเดิมที่หุ้นตัวนี้เนี่ยจดทะเบียนซื้อขายที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับภายใต้ตัวย่อก็คือ NIO นะครับทั้งนี้เนี่ย NIO เป็นที่รู้จักว่าเป็นผู้นำ Smart EV ที่เน้นตลาดพรีเมียมนะครับโดยมีเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมการสับเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็การให้บริการแบตเตอรี่รวมทั้งระบบขับขี่อัตโนมัติมาเป็นจุดขาย ก่อนอื่นนะครับก็มาดูเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีมุมมองที่เป็นบวกในอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าของจีนนะครับแม้มีการแข่งขันที่สูงก็ตามนะครับจากที่ผู้ผลิตรถยนต์หลายค่ายเนี่ยก็ต่างหลั่งไหลเข้ามาทำตลาดที่ประเทศจีนนี้นะครับก็เนื่องจากประเทศจีนเนี่ยมีตลาดรถยนต์รวมเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับทั้งในแง่ของปริมาณการผลิตและก็ยอดจำหน่ายนะครับอันเป็นผลจากการเพิ่มขึ้นของรายได้สุทธิของประชากรการเติบโตของสังคมเมืองและก็การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่ง จากข้อมูลของสมาคมผู้ผลิตรถยนต์ของจีนนะครับก็ระบุว่าในปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณจำหน่ายรถยนต์ทั้งประเทศเนี่ยอยู่ที่ 26.3 ล้านคันนะครับเพิ่มขึ้น 3.8% year on year นะครับในจำนวนนี้เนี่ยเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเนี่ยจำนวน 21.5 ล้านคันเพิ่มขึ้น 6.5% นะครับ แม้ยอดจำหน่ายส่วนใหญ่เนี่ยยังมาจากรถยนต์เครื่องสันดาปนะครับแต่ก็มีจำนวนถึง 3.5 ล้านคัน หรือประมาณสัดส่วน 13% เนี่ยที่เป็นรถยนต์ประเภท NEV หรือว่า New Energy Passenger นะครับ Vehicle ที่ใช้พลังงานขับเคลื่อนจากแบตเตอรี่นะครับรวมทั้งมี Fuel Cell แล้วก็ Plug-in Hybrid หรือว่า PHEV นะครับโดยมีอัตราการเติบโตในปีที่ผ่านมาเนี่ยสูงถึง 157.5% นะครับแล้วก็ในบรรดา NEV เนี่ยรถประเภท EV จะมีสัดส่วนมากที่สุดก็คือ 2.73 ล้านคันนะครับหรือว่า 78% ของยอดรวม รวมทั้งมี อัตราการเติบโตที่สูงกว่าก็คือประมาณ 174% นะครับและก็ทำให้ปริมาณจำหน่ายรถ EV ในประเทศจีนเนี่ยถือว่าสูงที่สุดในโลกนะครับคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของยอดจำหน่ายรถ EV ทั่วโลกนะครับนอกจากความตระหนักของผู้บริโภคต่อผลกระทบภาวะโลกร้อนที่ส่วนหนึ่งมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นเครื่องสันดาปนะครับปัจจัยสำคัญก็มาจากนโยบายการสนับสนุนการใช้รถ EV ของรัฐบาลจีนนะครับก็มีส่วนอย่างมากต่อการขยายตัวของตลาดรถยนต์ NEV ของประเทศจีน ทั้งนี้นโยบายดังกล่าวนะครับก็ถูกระบุอยู่ในแผนที่ชื่อว่า New Energy Industry Development Plan นะครับซึ่งกินช่วงเวลาตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2035 นะครับที่จะให้มีการพัฒนา NEV เนี่ยเปลี่ยนโฉมหน้าของอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศนะครับโดยตั้งเป้าให้มีสัดส่วนการใช้ NEV เนี่ยคิดเป็น 20% ของตลาดรถยนต์ในประเทศนะครับภายในปี 2025 นโยบายสนับสนุนดังกล่าวเนี่ยก็ได้แก่การลดภาษีการให้เงินอุดหนุนแก่ทั้งผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคการยกเว้นป้ายทะเบียนรถในบางเมืองรวมทั้งการจำกัดการปล่อยก๊าซจากท่อไอเสียรถยนต์นะครับและก็มีการให้แรงจูงใจในรูปของการเป็นเครดิตแก่ผู้ประกอบการหากสามารถดำเนินการผลิตหรือว่านำเข้า NEV เกินเป้าหมายที่ทางการตั้งไว้นะครับซึ่งเครดิตนี้เนี่ยก็สามารถนำไปจำหน่ายให้แก่ผู้ประกอบการรถยนต์รายอื่นที่เครดิตติดลบนอกจากนี้เนี่ยรัฐบาลจีนก็ยังให้การสนับสนุนการเพิ่มโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นโครงข่ายสถานีจ่ายไฟฟ้านะครับสำหรับรถ EV จนทำให้จีนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีสถานีชาร์จไฟสำหรับรถ EV เนี่ยมากที่สุดในโลก NIO นี้ก่อตั้งขึ้นในปี 2014 นะครับในช่วงเวลาเดียวกับการเกิดขึ้นของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าของจีนแล้วก็บริษัทรถยนต์ไฟฟ้านำโดย Tesla ผู้ผลิตรถไฟฟ้าของสหรัฐนะครับรวมทั้ง Xpeng แล้วก็ Li Auto ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของจีนนะครับบริษัทนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิกและก็เป็นผู้นำ Smart EV ที่เน้นตลาดพรีเมียมนะครับโดยช่วงราคา EV ของระดับนี้เนี่ยจะมีราคาจำหน่ายอยู่ระหว่าง 300,000 หยวนถึง 600,000 หยวนนะครับหรือว่าประมาณ 1.5 ล้านถึง 3 ล้านบาทนะครับปัจจุบันนี้รถ EV ของ NIO เนี่ยมีจำหน่ายอยู่ 5 รุ่นนะครับโดย 3 รุ่นเนี่ยเป็น SUV นะครับอีก 2 รุ่นเป็นซีดาน ทั้งนี้เนี่ย NIO เป็นที่รู้จักของบริษัท EV ที่นำเทคโนโลยีการสับเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือว่า battery swapping เนี่ยมาเป็นกลยุทธ์การขายนะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าในอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้นทุนแบตเตอรี่เนี่ยจะมีสัดส่วนราวครึ่งหนึ่งของต้นทุนการผลิตรถประเภทนี้นะครับ แม้ว่าราคาแบตเตอรี่เนี่ยจะมีราคาปรับตัวลงต่อเนื่องก็ตามนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีข้อจำกัดอาทิเรื่องของจำนวนสถานีชาร์จไฟที่ยังไม่เพียงพอระยะทางที่รถวิ่งได้ต่อการชาร์จแต่ละครั้ง รวมทั้งระยะเวลาในการชาร์จไฟให้เต็มความจุนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ยังเป็นข้อจำกัดของการเติบโตของความต้องการการใช้ EV โดยเฉพาะในตลาดจีนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อการบริการแบตเตอรี่ swapping เนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ใช้รถ EV ของ NIO เนี่ยสามารถก้าวผ่านข้อจำกัดเหล่านี้ได้นะครับ โดยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ swapping เนี่ยถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัททีเดียว โดยณสิ้นไตรมาส 4 ของปีที่ผ่านมาเนี่ย NIO มีสถานีที่ให้บริการแบตเตอรี่ swapping เนี่ยจำนวน 777 แห่งนะครับ ครอบคลุมในเมืองและก็ตามเส้นทางด่วนนะครับ นอกจากนี้เนี่ย NIO ยังมีบริการที่เรียกว่า BaaS หรือว่า Battery as a Service ที่ให้ผู้ซื้อรถไฟฟ้าของ NIO เนี่ยสามารถที่จะแยกซื้อแบตเตอรี่กับตัวรถ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการบอกรับเป็นสมาชิก การใช้แบตเตอรี่กับบริษัทผู้จำหน่ายแบตเตอรี่ ซึ่งมีทั้งแบบแยกเป็นรายเดือนหรือว่ารายปี แบ่งตามขนาดของความจุของแบตเตอรี่ ซึ่งมีผลต่อระยะทางในการวิ่ง ซึ่งก็ช่วยให้ผู้ซื้อเนี่ยมีความยืดหยุ่น และสามารถที่จะซื้อรถในราคาที่ถูกลงมากเมื่อเทียบกับที่จะต้องซื้อรวมนะครับทำให้เป็นที่นิยมของผู้ใช้รถ NIO ที่มากกว่าครึ่งใช้บริการดังกล่าว เรามาดูตัวเลขส่งมอบรถยนต์ของ NIO กันบ้างนะครับ จากที่ปี 2018 เนี่ย NIO มีจำนวนส่งมอบรถยนต์เนี่ยประมาณ 10,000 กว่าคันนะครับ แต่ว่าภายในระยะเวลา 3 ปีเนี่ยก็เพิ่มขึ้นกว่า 44,000 คันในปี 2020 แล้วก็ณสิ้นปี 2021 เนี่ยบริษัทมียอดส่งมอบรถยนต์รวมเนี่ยกว่า 176,000 คันนะครับ แล้วก็มีส่วนแบ่งตลาดรถ EV ที่เป็น SUV ของจีนเนี่ยมากที่สุดนะครับในช่วง 3 ไตรมาสแรกของปีที่ผ่านมานะครับ เกือบสัดส่วนก็คือ 1 ใน 3 ทั้งนี้เนี่ย NIO กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างโรงงานแห่งใหม่ ที่จะเพิ่มกำลังการผลิต EV ของบริษัทเนี่ยเท่าตัวจากปัจจุบันที่ 120,000 คันต่อปี มาเป็น 240,000 คันต่อปี ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ นอกจากนี้ในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้ NIO ก็จะออกเทคโนโลยีแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับที่ช่วยให้รถ EV รุ่นที่ออกแบบล่าสุดเนี่ยสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลถึง 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง คราวนี้เราก็มาดูผลประกอบการของ NIO กันบ้างนะครับ บริษัทนี้เนี่ยทำรายได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 750 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็น 2.4 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปี 2020 นะครับ ส่วนในปี 2021 เนี่ยแค่เพียง 9 เดือนแรกของปีเนี่ย NIO ทำรายได้สูงถึง 5,000 ล้านเหรียญดอลลาร์นะครับ มากกว่าปี 2020 เกิน 2 เท่าตัว แล้วก็คาดว่าทั้งปี 2021 เนี่ยบริษัทจะมีรายได้สูงถึง 5.6 พันล้านเหรียญ แม้บริษัทยังไม่ได้ทำกำไรเช่นเดียวกับบริษัทรถไฟฟ้ารายอื่นนะครับ แต่ผลขาดทุนก็ลดลงต่อเนื่องนะครับ จากที่ขาดทุน 3.5 พันล้านเหรียญในปี 2018 เนี่ยก็ลดลงต่อเนื่องเหลือขาดทุนเพียง 814 ล้านเหรียญในปี 2020 นะครับ แล้วก็คาดว่าในปี 2021 เนี่ยบริษัทก็ยังรายงานผลขาดทุนในตัวเลขที่ใกล้เคียงกัน ส่วนในปี 2022 เนี่ยตัวเลขคอนเซนซัสคาดว่าจะขาดทุนประมาณ 239 ล้านเหรียญ NIO จะซื้อขายในตลาดหุ้นฮ่องกงในวันที่ 10 มีนาคมนี้นะครับ โดยมีตัวย่อคือ 9866 นอกจากการจดทะเบียนเข้าตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ย NIO ก็ยังยื่นเรื่องขอจดทะเบียนที่ตลาดหุ้นสิงคโปร์ด้วยนะครับ เท่ากับว่าบริษัทรถยนต์รายนี้เนี่ยสามารถที่จะลงทุนระดมทุนได้ทั้ง 3 กระดานนะครับ และเป็นการช่วยลด แรงเสียดทานเรื่องของ political risk ของหุ้นตัวนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ซื้อขายที่ตลาดหุ้นสหรัฐที่มีแรงกดดันจากมาตรการการคุมเข้มของทางการในเรื่องของการตรวจสอบ ซึ่งหากไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ภายในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยหุ้นตัวนี้ก็อาจจะถูกถอดถอนออกจากตลาดหุ้นสหรัฐได้นะครับ ซึ่งนักลงทุนก็สามารถเปลี่ยนจาก ADR ในตลาดหุ้นสหรัฐมาเป็น 9866 เพื่อซื้อขายอย่างตลาดหุ้นฮ่องกงได้ ซึ่งราคา ADR ปัจจุบันของ NIO เนี่ยอยู่ที่ 21.87 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เทียบเป็นหุ้นสามัญ1หุ้น หรือคิดเป็นราคาหุ้นนี้ที่ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยประมาณ 171 เหรียญนะครับ หากมองในแง่ของ valuation ของหุ้นนี้เนี่ยถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับราคาเป้าหมายตาม Bloomberg Consensus ที่เกือบ 50 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ก่อนปิดท้ายรายการสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศ ก็สามารถลงทุนได้กับ KTZ ผ่าน KTZ Intertrade แล้วพบกันใหม่รอบหน้า สวัสดีครับ